Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับก็เช้าวันจันทร์นะเราก็กลับมา schedule เดิมๆของเรานะครับหลังจากวันเสาร์อาทิตย์ก็เป็นรายการ Weekend Entrepreneur แล้วก็รายการ My Books นะครับแล้วก็วันพุธก็เป็น OKR Weekly นะ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านจบมาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ปลายปีนะครับชื่อ Your Kids Can Have It All นะครับ ลูกของคุณมีได้ทุกสิ่งเป็นได้ทุกอย่างดังใจปรารถนานะครับคนเขียนคือคุณเอวา จิตสุทธิภากรนะ ต้องเรียกว่าผมไปเจอเล่มนี้จาก เพจนะครับ โฆษณาในเพจนะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบตามเพจของคนที่เลี้ยงลูกเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะครับก็ภาษาคนเป็นพ่อนะก็มีลูกอยู่ก็ เวลาเขามีบทความดีๆก็ไปอ่านไปอะไรเงี้ยเพราะนั้น พอมีหนังสือเกี่ยวกับลูกเนี่ยผมก็จะเจอโฆษณาอยู่เรื่อยๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เห็นแล้วก็ ซื้อมาอ่านนะเพราะว่ามันก็จะทำให้เราเข้าใจลูกเราหรือว่าเข้าใจเด็กๆได้ดีขึ้นนะ คราวนี้อ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเผอิญรีวิวเรื่องเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงลูกมาเยอะพอสมควรก็เลยหยุดเล่มนี้ไว้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะกลายเป็น รายการเลี้ยงลูกซะไป ซะเยอะเกินไปนะก็เลยหยุดไว้แต่ว่าตอนนี้เห็นว่าช่วงนี้ก็ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเลี้ยงเด็กนะครับหรือเลี้ยงลูกเนี่ยก็เลยหยิบเล่มนี้มาแล้วคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อ่ะเริ่มต้นเลยฮะ ผมก็อย่างที่บอกนะครับรายละเอียดลองไปอ่านนั่นเองแต่ว่าจะหยิบ โค้ดสั้นๆหรือว่าคำพูดเด็ดๆเอามาเล่าให้ฟังนะแล้วก็บวกกับประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ อันแรกมีคำพูด ของคุณพ่อเอวานะครับคุณพ่อของคุณเอวานะคุณเอวาก็คือคนเขียนเนี่ยบอกว่าคลื่นลูกหลังย่อมแรงกว่าและดังกว่าไม่อย่างนั้นคลื่นลูกหน้าจะถึงฝั่งได้ยังไงนะครับแปลว่าคนรุ่นใหม่นะครับรุ่นลูกเราเนี่ยต้องเก่งกว่าและก้าวหน้ากว่าเรานะครับถ้าเขาเก่งน้อยกว่าเราเนี่ยโลกเราจะอยู่กับที่หรือถอยหลังนะนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราจะเห็นลูกๆเราหรือคนอื่นๆด้วยนะเขาจะเก่งกว่าเรานะครับเทียบกับตัวเองแล้วกันนะครับลูกผม ทั้งสองคนเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆในหลากหลายมิตินะเก่งกว่าผมตอนผมอายุเท่าเขาเยอะแยะอย่างความกล้าในการนำเสนอความสามารถด้านภาษาอังกฤษพวกนี้ผมสู้เขาไม่ได้เลยนะครับซึ่งผมดีใจนะผมว่าพ่อแม่ทุกคนก็คงดีใจมั้งครับที่เห็นลูกเก่งกว่าตัวเองนะครับ อันนี้ต่อไปนะเขาบอกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นคนสำคัญที่ปลูกฝังให้ลูกรู้นะว่าลูกสามารถทำได้ทุกอย่างเป็นไปได้ทุกอย่าง มีได้ทุกอย่างที่หัวใจต้องการในทางที่ดีนะครับ คืออย่าไปจำกัดฝันเขานะครับให้ความมั่นใจเขานะครับแล้วเขาก็จะเติบโตแล้วเขาก็จะเป็นไปได้ทุกอย่างเหมือนกับหนังสือชื่อหนังสือเล่มนี้นะครับอ่ะ คราวนี้มาดูต่อนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องการให้อิสระนะครับคือมันมี concept ว่าลูกเนี่ยไม่ใช่สมบัติของพ่อแม่ คือพ่อแม่หลายคนเนี่ยจะต้องปั้นลูกให้เป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการ ซึ่ง หนังสือเล่มนี้ไม่สนับสนุน และรวมทั้งตัวผมผมก็เชื่อนะ ผมคิดว่าเขาควรจะมีชีวิตของเขาเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาควรจะมีอิสระในการคิดอย่างที่อยากจะคิดทำอย่างที่อยากจะทำนะครับ เป็นอย่างที่อยากจะเป็น คราวนี้บางคนบอกเนี่ยตามใจลูกปะเนี่ย คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยในหนทางที่ดีที่ถูกต้องและดีงาม คือไม่ได้แปลว่าปล่อยเลย ปล่อยในนี้อันนี้ผมต่อยอดไหมนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากทำอะไรทำเลย ฉันไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยไปขโมยไปอะไรได้เลยลูกเนี่ยไม่ใช่นะเราสอนเขาเราให้เขารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แล้วผมเชื่อนะเด็กทุกคนเนี่ย ถ้าเราสอนค่อยๆสอนเนี่ยเขาจะได้รับการปลูกฝังที่ดีมาจากเรา พอเขาได้รับการปลูกฝังที่ดีมาจากเราที่เหลือเนี่ยเขาจะตัดสินใจได้เอง แต่ถ้าเกิดเราไปตัดสินใจเขาหมดเนี่ย ต่อไปอ่ะเขาจะตัดสินใจเองไม่เป็นครับ เขาจะพ่อทำไงแม่ทำไง พ่อทำไงแม่ทำไง ซึ่งเราคงไม่อยากเลี้ยงลูกให้เป็นแบบนั้นเนาะเราอยากเลี้ยงลูกให้เขาเติบโตขึ้นไป แล้วก็สามารถตัดสินใจ ได้ด้วยตัวเองนะครับ มาอีกอันนึงนะครับเขาบอกว่าถ้าเราเลี้ยงลูกเนี่ย เราต้องให้เวลาเขาครับเขาบอกอันนี้ผมเคยพูดแล้วคงเป็นคำที่ฮิตนะลูกสะกดคำว่ารัก เขาสะกดได้ว่าเวลาครับเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รักลูกนะ พยายามแล้วกันนะครับ หาเวลา ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นไปได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน พยายามทานข้าวด้วยกัน ถ้าอยู่คนละหลัง FaceTime Line Call หรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้นะ บางคนบอกเฮ้ยต้องเราไม่ได้มี เวลาเราใช้เวลาคุณภาพเขาบอกปริมาณมาก่อนครับ คุณภาพถึงจะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหาเวลาให้มากที่สุดนะรักใครก็ต้องหาเวลาให้เขา ไม่ได้เจอหน้ากันบางคนลูกอยู่ต่างประเทศ มันเจอหน้ากันแบบตรงๆไม่ได้ แต่ว่าลองพูดคุยกันผ่านวิดีโอคอลเดี๋ยวนี้มันทำได้ง่ายนะครับ มาดูอีกอันนึงนะครับเขาบอกว่า ลูกเราอ่ะ จะโตมาแบบไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า เราสอนเขายังไงนะครับ ปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เวลากับลูกนะครับ เราสอนลูกให้เป็นคนดีนะ ลูกเราก็จะเติบโตมาเป็นคนดีนะครับ เขาบอกไม่มีใครอยากเป็นเด็กไม่ดีหรอกไม่มีสักคนเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้วิธีเป็นเด็กดี วิธีทำอย่างถูกต้องต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะโตมาเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับวันนี้ว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกเขาเลี้ยงดูเขาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ลูกจะเป็นไปอย่างที่เราเลี้ยงครับ คุณเอวาก็เขียนไว้นะครับ ถัดไปครับเขาบอกว่า รักลูกอย่างไรนะครับคือรักอย่างไม่มีเงื่อนไขจริงๆนะครับ คือคุณเอวาเขาพูดถึงนักจิตวิทยาชื่อดร.รอสแคมเบลนะครับ เขียนหนังสือชื่อ How to Really Love Your Child นะบอกว่าเมื่อพ่อแม่รักลูกไม่มีเงื่อนไขจริงๆ ลูกก็รับรู้คำตอบ ว่าพ่อแม่รักเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใช้วิธีการรักลูกแบบนี้ บางคนบอกถ้าดื้อพ่อแม่จะไม่รัก ถ้าทำอย่างนี้พ่อแม่จะไม่รัก ถ้าไม่ทำอันนี้พ่อแม่จะไม่รัก คือทำแบบนี้มันสร้างความวิตกกังวลเป็น conditional love คือจะถูกรักเมื่อเป็นแบบนี้เท่านั้น อันนี้เขาบอกไม่ work นะครับ เขาบอกให้บอกรักลูกทุกวันยิ่งบ่อยยิ่งดียิ่งมากยิ่งดีนะครับพ่อแม่รักลูกนะ แล้วก็วิธีการแสดงความรักไม่จำเป็นต้องพูดอย่างเดียวนะครับหอมกอดสัมผัสแสดงความรักทางกาย เชื่อได้เลยว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ มีคุณเวอร์จิเนียซาเทอร์นะครับ นักจิตบำบัดนะครับก็บอกว่าเป็น Mother of Family Therapy บอกว่าในวันหนึ่งเด็กๆต้องได้รับการกอดอย่างน้อย 12 ครั้ง เพื่อเติบโตอย่างมั่นคงทั้งร่างกายและจิตใจ ผมไม่ทราบว่าแต่ละท่านทำกันยังไงนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเชื่อแล้วผมทำตลอดแม้กระทั่งจนถึงปัจจุบันนี้ ยังบอกรักลูกทุกวันนะครับ ลูกนี่โตวัยรุ่นแล้วนะ บอกเป็นเรื่องปกติเลยเป็นเรื่องปกติ แล้วก่อนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยน่าจะมียังต่ำสุดครั้งหนึ่งก่อนนอนแน่นอนนะครับทุกครั้งที่จะขึ้นนอนเนี่ยจะต้องกอดลูกนะครับ แต่ว่าหลายๆ ครั้งระหว่างวันก็กอดนะครับ ยิ่งตอนนี้ work from home ออนไลน์เรียนออนไลน์เนี่ยเจอกันบ่อยกอดกันบ่อยครับ ก็ผมว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ลองทำดูนะครับ พ่อแม่รักลูกเสมอครับ และรักพยายามรักอย่างที่เขาเป็นนะครับ รักเต็มที่ 100%รักทุกสถานการณ์รักทุกวันนะ ให้เชื่อความรักของพ่อแม่ เพราะทุกวินาทีมีลูกอยู่ในใจเสมอนะครับ ให้บอกให้ลูกรู้นะบางคนพ่อแม่แบบรักลูกเรารักจริง ๆ แต่เราแบบไม่เคยบอกให้ลูกรู้ ลูกเขาก็ไม่เห็นสิ่งนั้นนะครับ มาถัดไปครับเขาบอกวิธีใช้คำพูดสร้างลูกให้เป็นเลิศนะครับ เขาบอกว่าอย่างแรกนะ ชื่นชมทุกครั้งและทันทีเมื่อลูกทำเรื่องไหนได้ดี ชื่นชมเขาเลยครับ อันที่2ครับ ระวังการใช้คำพูด รุนแรงเขาบอกว่าอยากได้น้ำผึ้งอย่าเตะรังผึ้งนะ แล้วบางทีเราใช้คำพูดไปแบบเชือดเฉือนใจเนี่ยเขาจำตลอดเลยนะ ต้องระวังนะ3แยกให้ออกระหว่างตัวตนกับพฤติกรรมนะครับ ให้บอกเขาว่าทำแบบนี้ไม่ดีไม่เหมาะสม อันนี้คือบอกพฤติกรรมนะว่าพฤติกรรมไม่ดีนะครับ แต่อย่าไปบอกว่า เขาเป็นคนไม่ดี เราไม่ชอบพฤติกรรมเขาแต่ไม่ใช่ไม่ชอบตัวตนเขาแยกแยะให้ออกนะครับ อันนั้นคือการแยกระหว่างตัวตนกับพฤติกรรมนะ มาอีกบทหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ตำราทำนายอนาคตให้ลูกนะครับ คือเขาบอกงี้ครับชีวิตจะพัฒนาไปตามความคิดครับมันมีสมการอันหนึ่งนะบอกว่าความคิดหรือความเชื่อเนี่ยบวกการกระทำจะได้ผลลัพธ์ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะนั้นเริ่มต้นจากความคิดให้คิดว่าลูกเรา มีได้ทุกสิ่งเป็นไปได้ทุกอย่างดังใจปรารถนาชื่อหนังสือนี้เลยนะครับ เขาบอกว่า คนเรามีความสามารถอย่างอันหนึ่งที่มีเหมือนกันเลยนะคือความสามารถที่จะดีขึ้นได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เชื่อมั่นในตัวเราไว้วางใจเราเราจะทำเต็มที่เพื่อไม่ให้เขาผิดหวังนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราคิด และเชื่อว่าลูกเราเนี่ยทำได้นะครับแต่ไม่ใช่ไปกดดันอะไรเขามากมายนะ แล้วก็พยายามให้พรลูกเนาะนะครับ คือ พอลูกเราคิดเชื่อแล้วพ่อแม่ก็ต้องทำให้ลูกเชื่อนะไม่ใช่ว่าลูกคิดว่าเขาทำได้แล้วพ่อแม่ไปแบบว่าเขาดุเขาไม่ใช่นะพ่อแม่ก็ต้องทำให้ลูกเชื่อว่าเขามีศักยภาพเสร็จแล้วพ่อแม่ต้องให้พรลูกคือ ให้ลูกเก่งอ่ะให้ลูกดีให้พรเขาอะนะครับอย่าไปดูถูกเขาอย่าไปว่าเขานะ มาถึงอีกบทเขาบอกวิธีไม่กำหนดข้อจำกัดในชีวิตลูกนะครับ คือเมื่อกี้เราบอกให้เขาเชื่อเนาะ ให้เราบอกแบบนี้ครับว่าทุกความฝันมีคุณค่าและมีหนทางเสมอเขาอยากจะเป็นหมอได้เขาอยากจะเป็นนักบัญชีได้เขาอยากเป็นนักธุรกิจได้นะครับ อย่ายอมให้ลมปากคนอื่นมาจำกัดอนาคตของเราแม้เขาจะอ้างว่าหวังดีก็ตามนะครับสร้างให้เขาเข้าใจว่า มันมีเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นไปได้อยู่กับตัวเขานะครับ อีกเรื่องคือเรื่องที่ต้องสอนลูกให้เข้าใจไวที่สุดเลยนะเขาจะได้มีแต้มต่อ มากมายในทุกๆด้านนะครับ เขาอ้างถึง จิมโรนนะจิมโรนเนี่ยเป็นอาจารย์สอนความสำเร็จระดับโลกนะบอกว่าศักยภาพของเด็กเนี่ยขึ้นอยู่กับ ผู้เลี้ยงดูนะครับ ดร.โรเบิร์ตแอนโทนีเนาะเขียนหนังสือชื่อ The Ultimate Secrets of Total Self Confidence เขาบอกงี้ 3 สาเหตุที่เรา สูญเสียความมั่นใจเนี่ยมันมี 3 อันแต่อันนึงเนี่ยเป็นสาเหตุใหญ่คือที่บ้านนี่แหละ พ่อแม่นี่แหละทำให้เด็กเนี่ยสูญเสียความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทักษะที่เมื่อกี้ผมพูดถึงหนังสือพูดถึงบอกว่าสอนให้ลูกเข้าใจไวที่สุดคือความมั่นใจในตัวเองถ้าลูกเรามีความมั่นใจในตัวเองนะจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่ความมั่นใจจะเกิดขึ้นจากการเลี้ยงดูที่ถูกต้องก็ลองฟังดูครับเป็นไอเดียนะครับ อันนี้มาถึงบทที่ 9 ต่อเนื่องครับบอกว่าเคล็ดลับสอนลูกให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เขาบอกเคล็ดลับอันแรกนะทำได้ด้วยประโยคสับคำถามนะ คำถามแรกคือวันนี้เป็นไงบ้างลูกเป็นการบอกเขาเป็นการเปิดบทสนทนานะครับ จะได้เปิดบทสนทนาแล้วรับฟังเขานะครับ เขาบอกว่าเหมือนกับเพื่อนสนิทอะเวลาถามวันนี้เป็นไงบ้างเนี่ยเราก็ถามลูกได้วันนี้เป็นไงบ้างนะครับ คำถามที่2คือเราจะทำได้ยังไงนะครับ มันเป็นการกระตุ้นนะให้เขาได้คิดได้หาหนทางต่างๆนะครับ ก็บอกดูเหมือนโดเรมอนเนี่ยโดเรมอนเนี่ยถ้าใครดูใช่ไหมโดราเอมอนเนี่ยเขาก็จะมีแบบปัญหาแล้วเขาก็มีกระเป๋าวิเศษ เพื่อจะไปแก้ปัญหานั้นเราจะทำได้ไงใช่ไหม เขาบอกพ่อแม่คือผู้เติมของวิเศษเหล่านั้นในคลังสมองครับ ให้คลังสมองลูกเติบโตและใช้ชีวิตเป็นตัวได้อย่างดีนะ คำถามที่3นะเราจะเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานได้ยังไง บอกส่งเสริมอะไรก็ได้ครับให้เขาเก่งสักอย่างแล้วก็พัฒนาจะเป็นกีฬากิจกรรมวาดรูประบายสีทำอาหารวิชาเรียนวิชาอะไรก็ได้ที่เขาสนใจแล้วถามเขาว่าเราจะเก่งขึ้นจากเมื่อวานได้ยังไงนะครับ มาถึงที่บทครับเขาบอกว่าสำหรับพ่อแม่ที่เอ๊ะทำไมลูกไม่ค่อยคุยด้วยพ่อแม่พลาดตรงไหนนะครับ เขาบอกสิ่งที่พ่อแม่พลาดคืออะไรปะ ไม่ใช่การพูดครับการฟัง อันเนี้ยตอนผมมีลูกเล็กๆแบบลูกเข้าอนุบาลเข้าประถมก็เป็นนะ ไปแบบติดสอนลูกเยอะอะคือลูกบางทีจะเล่าให้ฟังเราไปสอนเลยสอนทันทีเลย แล้วสังเกตเขาก็ไม่ค่อยอยากเล่าละเพราะว่าเล่าแล้วเขาไม่ค่อยได้พูด พ่อมาสอนตลอดอย่างเงี้ยแต่พออ่านหนังสือแล้วเข้าใจเลยว่าเรื่องจริงเราต้องฟังนะครับ เวลาฟังลูกเนี่ยคุยกับลูกต้องมองหน้ามองตาให้ความสนใจใครฟังแล้วเล่นมือถือไปไม่ work ฟังเขาจริงจัง เดี๋ยวนี้ผมก็เป็นนะผมหยุดนะครับคือเวลาอ่านหนังสืออยู่เงี้ยลูกจะมาชวนคุยนะครับ ผมก็จะหยุดแล้วก็เงยหน้าแล้วก็ฟังเขาจริงจังนะครับ เพราะนั้นตั้งใจฟังอ่ะฟังให้ได้ใจคือฟังแล้ว อินไปกับเขาอ่ะ ถ้าเราไปเล่นมือถือเล่นทำงานไปด้วยพูดไปด้วยอย่างนี้ไม่ work แต่ทุกอย่างถ้ามันผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องไปเสียใจนะกลับมาทำใหม่ได้เสมอนะครับ คราวนี้ บางคนบอกลูกต่อต้านพูดแล้วไม่ยอมทำให้ไปทำการบ้านก็ไม่ทำให้นอนก็ไม่นอนเขาบอกว่าวิธีพูดกับลูกให้ยินดีทำลดการต่อต้านลงกว่า 50% นะครับ เขาบอกว่าเป้าหมายของพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกให้มีความสุขมีสุขภาพดีมีความมั่นใจเป็นเลิศต่างๆใช่ไหมนะครับ เราอยากให้ลูกเราได้ดีอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะเราต้องเป็นแบบอย่างการดำเนินชีวิตที่ดีให้กับลูก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าลูกฟังจากสิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่ได้ยินถ้าบอกให้ลูกอ่านหนังสือพ่อแม่ไม่อ่านลูกไม่อ่านนะครับ ถ้าบอกให้ลูกรีบนอนแต่พ่อแม่ไม่ขึ้นนอนลูกก็บอกทำไมพ่อแม่ไม่นอนลูกจะทำตามสิ่งที่พ่อแม่ทำไม่ใช่พ่อแม่สั่งอย่างเดียว เพราะว่าลูกเขามีพ่อแม่เป็นฮีโร่นะ เป็นคนสำคัญเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตนะครับนั้นเราต้องเป็นแบบอย่างในการเป็นพ่อแม่ที่ดีนะพ่อแม่ที่ดี ก็ ถ้าเราเป็นแบบอย่างแล้วเนี่ยโอกาสที่ลูกจะทำตามมันก็จะสูงขึ้นแต่ถ้าเราไม่เป็นแบบอย่างเขาเราเอาแต่พูดแต่ตัวเองไม่ทำ โอกาสที่เขาจะ อะไรนะไม่ต่อต้านมันก็จะมีสูงขึ้น บทถัดไปครับปกป้องจิตใจลูกแข็งแกร่งด้วยวัคซีนเข็มนี้นะครับเขาบอกงี้ คือลูกเราต้องมีภูมิคุ้มกันต่อความคิดเห็นและคำวิพากษ์วิจารณ์ครับเพราะว่าโตขึ้นเนี่ยไม่มีทุกคนเนี่ยเราจะต้องถูกคนวิจารณ์เพราะว่าลมปากคนเนี่ยมันเป็นของฟรีไม่มีต้นทุนครับ แต่มันสามารถทำลายคนได้นะ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมีปลูกวัคซีนไม่ใช่วัคซีนโควิดไม่ใช่วัคซีนทางกายนะวัคซีนทางใจก็คือ ภูมิคุ้มกันไอ้เรื่องของการวิจารณ์นะครับ เขาบอกงี้ครับความคิดเห็นที่ลูกมีต่อตัวเองเป็นเรื่องใหญ่ที่พ่อแม่ต้องสนใจเหนือสิ่งอื่นใดนะครับลูกคิดเห็นเรื่องต่างๆยังไงคิดกับคนอื่นยังไงหรือแม้กระทั่งคนอื่นคิดกับลูกยังไงสำคัญน้อยกว่าความคิดเห็นที่ลูกมีต่อตัวเอง คือเราไม่เลี้ยงเขาทางกายอย่างเดียวต้องเลี้ยงในใจด้วยถ้าเขาคิดว่าตัวเองไม่ดีตัวเองมันแย่เนี่ยอันนี้เขาจะเติบโตประสบความสำเร็จได้ยากเลย เพราะนั้นเราต้องเสริมเรื่องนี้ให้เขาที่เมื่อกี้พูดกันมาทั้งหมดเนี่ยแหละเราต้อง พ่อแม่ต้องไม่เรียกลูกแบบขำๆไอ้จุดๆอะไรเงี้ยไม่เอานะครับไม่เอาทำให้เขารู้สึกด้อยบางทีพ่อแม่ขำเองนะครับแล้วก็ สอนให้ลูกรู้ระหว่างความจริงกับความคิดเห็น เรื่องนี้คือความจริง เรื่องนี้เป็นความคิดเห็นเนาะ อันที่3คือถ้าพ่อแม่เนี่ยบอกรักชื่นชมต่างๆกอดสัมผัสให้เวลาต่างๆเนี่ยเขาจะรักตัวเองเคารพตัวเองเองนะครับ มาดูต่อครับเขาบอกว่าวิธีสอนลูกให้กล้าคิดกล้าฝัน แรงผลักดันจากที่บ้านสู่อัจฉริยะคนสำคัญของโลกนะเขาพูดถึงเรื่องราวของโทมัสอัลวาเอดิสันก็คุณแม่เนี่ยก็สนับสนุนเขาตั้งแต่เด็กๆจนเขาประสบความสำเร็จมาจนถึงปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันนะ จนกระทั่งชื่อเขาเนี่ยมาเป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เดิมก็คือเราต้อง ให้กำลังใจลูกสนับสนุนเขานะครับ เขาบอกว่า บางทีเขาฝันอะไรเนี่ยโลกเรามีปัญหาเยอะเลยที่ไม่มีใครแก้นะเพราะนั้นยังมีโอกาสอีกมากเลย ที่จะทำให้ลูกเราได้ทำตามความฝันอย่าไปคิดว่าเฮ้ยหมดแล้วโอกาสนะครับ เราควรส่งเสริมให้ลูกกล้าคิดกล้าฝันกล้าทำสิ่งต่างๆนะครับ วิธีการทำไงรู้ป่ะเขาบอกให้ลูกเล่นเยอะๆครับ นะเล่นกับพ่อแม่เล่นกับพี่น้องเล่นกับตุ๊กตาเล่นประดิษฐ์ของจากวัสดุในบ้านเล่นดินเล่นทรายวิ่งเล่น ปั้นดินน้ำมันเอาเหอะให้ลูกเล่นเยอะๆมันจะมีจินตนาการเยอะขึ้นนะการที่ลูกได้เล่นเพราะฉะนั้นอย่าแบบซีเรียสกับตำราจนเกินไป ผมก็ไม่ได้กระตุ้นว่าโอ้เล่นจนไม่ได้อ่านหนังสือเลยมันก็ต้องมี balance นะครับแต่ว่าการเล่นไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะครับ อ่ะมีอีกบทนะครับเป็น7ขั้นตอนตั้งเป้าให้ได้ผลนะครับ อันนี้เขาก็ สรุปมาว่าเป็นฉบับสอนลูกนะครับ ขั้นตอนที่1คือลูกอยากได้อะไรนะครับ บอกแล้วว่ามีโอกาสได้ทุกอย่างแต่เขาต้องรู้ก่อนอยากได้อะไรขั้นตอนที่2คือลูกต้องเชื่อว่าทำได้ด้วย จำสมการนั้นได้ไหมครับความคิดหรือความเชื่อบวกการกระทำแล้วก็ผลลัพธ์ซึ่งมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ อันที่3ให้ลูกนึกถึงบ่อยๆนะครับ อันที่4ข้อนี้เขาบอกว่าสำคัญนะเขาบอกว่าเก็บเป็นความลับ ถ้ากำลังฝันอยู่เนี่ยประกาศเป้าหมายออกไปเดี๋ยวจะมีผู้หวังดีเข้ามาแกทำไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นเก็บไว้ก่อน นะครับ อันที่ 5 ลูกต้องออกเดินทางก้าวแรกเดินเลยฮะ สตาร์ทเลยครับอยากเป็นนักผู้ประกอบการ เริ่มเลยครับวันนี้ขายของเล็กๆน้อยๆผ่าน Instagram เอาเลยฮะ อันที่ 6 ลูกต้องโฟกัสครับนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้เนี่ยพาเราไปสู่เป้าหมายได้ไหม อันที่ 7 ครับลูกต้องระวังครับ คือบางทีเนี่ยแบบ เด็กๆกันเนาะทำสักพักหนึ่งแล้วมันไม่ work ก็อยากจะเลิกเขาบอกว่าระวังประเภท 3 คืบถึงทอง 3 คืบถึงทองคืออีกนิดเดียวจะได้อยู่แล้ว แต่ว่าดันหยุดก่อนนะครับ ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจแล้วก็มีเรื่องราวที่ดีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่าเพื่อจะได้คือตอนนี้ลังเลว่าจะรีวิวยาวคง 30-40 นาที ซึ่งอาจจะยาวเกินไป ก็ขอเป็น split เป็น 2 ตอนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อแล้วกันนะ Your kids can have it all นะครับ ลูกของคุณมีได้ทุกสิ่งเป็นได้ทุกอย่างดังใจปรารถนา search คำนี้ดู ใน Google หรือใน Facebook ก็ได้นะ ผมคิดว่าน่าจะเจอแหล่งซื้อ ไม่แน่ใจว่ามีในจำหน่ายในร้านหรือเปล่า แต่เดาว่าไม่น่ามียังไม่ได้สังเกตแล้วกัน ผมไม่ได้สังเกตพูดออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวเกิด บางคนบอกมีในร้าน ก็ถ้ามีในร้านก็ดี ผมแนะนำนะใครอยากซื้อนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากซื้อก็เข้าไป search ใน Facebook ได้นะครับ เพราะหลังๆก็จะมีคนถามมาอยู่เรื่อยๆว่าหนังสือซื้อที่ไหนไปยังไงอะไรเงี้ยผมมาจาก Facebook นะครับ มาจากเพจ เดี๋ยวเปิดเพจ search เพจให้นิดนึง เพจของคุณเอวาเนะ ไม่เจอแฮะ อ่านเร็วๆแบบเปิดเร็วๆตอนนี้ไม่เจอนะครับ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรฮะ search คำนี้แหละครับนะครับ ลูกของคุณมีได้ทุกสิ่งเป็นได้ทุกอย่างดังใจปรารถนาผมมั่นใจว่าเจอโอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.